สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถคัสเกตพรีเมียมสวยๆมาฝากอีกหนึ่งคันนะครับ สภาพงามมือเดียวป้ายแดงนะครับคันนี้ นี่เลยครับ จัดไปกับ Toyota Corolla AE นะครับคันนี้ 79,000 บาทนะครับ รถสวยสภาพงามมากๆ อึดถึกทนใช้ง่าย ดูแลสบาย ขับได้ทั่วไทยเอกสารครบพร้อมโอน ใครกำลังหารถราคาหลักหมื่นเน้นใช้งานอำนวยความสะดวกนะครับ สีสวยเต็มเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ติดฟิล์มมาให้ใหม่ครับ เกียร์ขับได้สบายใจเครื่องทนทาน ใช้กันได้ยาวๆแน่นอนนะครับ ถึงปีจะลึกแต่คุณภาพบอกเลยว่ายอดเยี่ยมครับ นี่เลยครับ Toyota Corolla AE เครื่อง 1,600 เกียร์ออโต้มือเดียวป้ายแดงปี 1996 นะครับ รถดูแลสภาพมาดีมากๆนะครับ มือเดียวป้ายแดง เกียร์เครื่องยนต์นี่ไว้ใจได้เลยครับ รุ่นนี้ทนทานใช้ง่าย ดูแลสบายอะไหล่มีได้ทั่วไปนะครับ ภายในก็เป็นระบบไฟฟ้านะครับ Airbag ABS นี่เลยครับ จัดไปกระจกขึ้นลงไฟฟ้า ซ้ายขวาปรับไฟฟ้าครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ เครื่อง 1,600 เกียร์ออโต้น้ำมันล้วนครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำเอกสารครบพร้อมโอน รับประกันการโอนโอนได้ทั่วไทย 79,000 บาทครับ 79,000 บาท รถสวยสภาพยอดเยี่ยมนะครับ บอกเลยว่าถ้าใครกำลังหารถใช้งานนะครับ สายสะสมก็ว่าได้นะครับสำหรับสภาพแบบนี้เจ้าของดูแลมาดีสุดๆนะครับ ชมได้เช็คได้ทดลองขับได้เลยครับ คันไม่ใหญ่ไม่โตเน้นอำนวยความสะดวกเดินทางใกล้ไกลไปได้ฝนตกแดดออกไปได้ครับแอร์เย็นฉ่ำรุ่นนี้บอกเลยว่าสมบูรณ์และก็ครบจบแน่นอนกับราคาและสภาพแบบนี้นะครับ ใครกำลังหารถใช้งานนะครับ มาเลยครับ ราคาหลักหมื่นสภาพพร้อมใช้ เอกสารครบพร้อมโอนขับได้สบายใจ ดูสภาพภายในนะครับเนียนๆเลยนะครับ เบาะผ้าสวยสะอาดนะครับ ไม่มีขาดไม่มีแตกนะครับ เกียร์เครื่องยนต์ก็สมบูรณ์หน้าเดิมท้ายเดิมครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำเอกสารครบพร้อมโอน พร้อมขับพร้อมขาย โอนได้ทุกที่นะครับ มาชับมาลองขับดูได้ขับกลับบ้านแน่นอนนะครับ รถสภาพพร้อมแบบนี้นะครับ หาเอาไปใช้งานนะครับ ราคาหลักหมื่นซื้อไปไม่ต้องเก็บงานไม่ต้องปวดหัวนะครับคันนี้พร้อมใช้ดูแลเช็คระบบมาแล้วนะครับ ฟิล์มก็ติดมาให้ใหม่นะครับ สีก็สวยดูแลสีมาเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ยางดอกเต็มนะครับ เน้นใช้งานนะครับ ทนทานใช้ง่าย ๆ ดูแลก็สบาย ราคาก็ย่อมเยากับคุณภาพนะครับ สุดคุ้มเลยครับ ใครหาใช้งานฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดไลค์กดแชร์โทรได้ไลน์ได้ติดต่อไปเลยนะครับ รถอยู่ที่มีนบุรีกรุงเทพนะครับ อยู่มีนบุรีกรุงเทพโทรได้ไลน์ได้ ขอรูปขอคลิปได้เลยครับ ติดต่อไปเลยครับ จะโทรหรือได้ตามลูกค้าสะดวกโทรได้ 24 ชั่วโมงนะครับ ติดต่อได้ตลอดพร้อมขับพร้อมขายนะครับ ใครสนใจนะครับ มาลองขับได้ขับกลับบ้านแน่นอน 79,000 บาทนะครับ 79,000 บาทกับรถสวยสภาพดีๆ แบบนี้นะครับ และก็เป็นมือเดียวป้ายแดงดูแลมาดีสุดๆนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียด ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ